แม่ครับแม่ครับมา
อ่าพี่บี้
เว้ยวันนี้
ท่านเจ้าคุณพาใคร
พาสาว
พาสาวๆมาอีกแล้วสวัสดี
มาคะโอ้
คุณหลวงพา
ค่ะน้องใบเฟิร์น
สวัสดีลูกสวัสดี
น้องอ่า
นี่น้องใบเฟิร์น
เชิญเชิญครับ
โอเคลูก
แม่ทำอะไรอยู่ครับวันนี้
กำลังจะทำผัดฉ่าหอยหลอดค่ะ
อ๋องั้นฝากไว้ก่อนนะครับแม่
ใช่แล้ว
อ่าใบเฟิร์นอะ ใบเฟิร์นปกติเข้าครัวไหมคะ
ไม่ค่อยได้เข้าเลยค่ะ
อ่าดีเลยค่ะวันนี้ให้คุณย่าช่วย
อ่ะเดี๋ยวให้หั่นเครื่องผัดฉ่านะคะน้ำพริกของผัดฉ่าก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงกับเหลืองแล้วก็ใส่กระเทียมตำหยาบๆค่ะเดี๋ยวแม่จะใส่ทุกอย่างรวมกันเลย
วันนี้เราทำอะไร อือฮึ
อ่ะแล้วหนูก็ตำขณะที่ใบเฟิร์นทำไอ้นี่อยู่
ค่ะ
แม่จะลวกหอยซะหน่อยนะ
เพราะนี่เราจะทำหอยหลอดผัดฉ่า
หอยหลอดผัดฉ่าที่ลวกเนี่ยเพราะว่าบางทีมันมีกากมีอะไรสกปรกฆ่าเชื้อโรคนิดนึง
นะคะ แม่คะแล้วแปลว่าตอนแรกมันมานี่คือมันมีมันอยู่ในหลอดใช่ไหมคะแม่
มันอยู่ในขี้เลนมันอยู่ในขี้เลนลูก
มันอยู่ในหลอดสิว่าเป็นหอยหลอดนะ
อยู่ในเปลือกเปลือกมันเป็นรูปร่างของหลอด
เปลือกหลอด ท้ายหลอด
กุ้งไม่เทนะ
ค่ะ
นี่สุกแล้วอ่ะ
อ๋อเทกรองเอาแต่เนื้อ
อ่าใช่
ค่ะ
ทำดีๆ
ระวังแม่
ตำเลยลูก
อันนี้คือไม่ต้องละเอียดมากป่ะคะหรือว่า
ไม่ต้องละเอียดแต่นี่หนูเหมือนไม่ได้ตำนะ
อ๋ออันนี้เหมือนไม่ได้ต้อง
<laughs> อันนี้ได้เริ่มหรือยัง
อย่างเงี้ยจะเรียกตำได้ยังไง
แม่คะเสร็จแล้วอะ
เสร็จแล้วก็เอาอะไรรองก้นลูกหนูจะตำ
เป็นไงคะใบเฟิร์น ใบเฟิร์นมีแรงบ้างไหมเนี่ยลูกมีแรงไหมเออ
อ้าวดูพี่กุ้งพี่กุ้ง
ดูพี่กุ้งพี่ก็แหลกกว่าหนูหน่อยเดียว
ดูพี่กุ้ง เอาเปิดมานี้ค่ะ
เอามาเฟิร์นไป
เปิดมานี้ลูก
เอาเอาเอาหยาบๆเหรอคะแม่
ใช่ นี่นะย่าตำมาแล้วเหมือนที่ให้หนูตำเมื่อกี้เนี่ยลูก
อ้าวงั้นก็ไม่ต้องตำแล้วก็ได้นี่
เอ้า
ก็ตำไม่อยากมาปนอีกระวังกระเด็นนะลูกนะ
กระเด็นแน่นอนนะคะใบเฟิร์นนั่น โอ้ ใบเฟิร์นถึงกับแหยง
ว้าย
ไปไกลๆหน่อยก็ได้ลูกยืนดูห่างๆ
แล้วอะไรอีกคะแม่
เอาน้ำตาลมาให้แม่หน่อย
น้ำตาล เออ อ่ะใบเฟิร์นอ่ะ
แม่จะใส่หัวกะทินิดหน่อย ใส่มากไม่ได้เดี๋ยวมันเค็มเพราะในหอยเนี่ยมันก็จะมีรสเค็มของมันอยู่แล้วอะไร
น้ำตาล
ไม่ถนัดในการใช้
เอ๊ะคล้ายกัน โอเค ปรุงรสให้เสร็จก่อนเลย
ใช
ค่ะ
่ เอาน้ำมันหอยใส่มาหน่อย
น้ำมันหอย น้ำมันหอย บางครั้งพี่ก็งงๆนี่ค่ะแม่
อ้าวหนูใส่ไปแล้ว
อ้าว โอ้ แม่ก็ไม่บอกด้วยว่าเตรียมของมาพร้อม
ก็ไม่ดูอ่ะก็ไม่ดูอ่ะทำกับข้าวก็บอกแล้วว่า
วันวันรู้ที่ไหนว่ามันคืออะไร
ทุกอย่างต้องเอามาเตรียมไว้ให้เสร็จตรงนี
อืม้ไอเราก็หากันยิกเลยฮะใบเฟิร์น ค่ะ
แปลช้อนมาให้น้องชิม
ใส่น้ำมันหอยไปละ ดูดูเห็นไหมใช้ให้เดินทีละครั้งสองครั้ง
อ้าว
ลูกนี่ก็ต้องใส่ส้นสูงทำครัวไม่รู้ทำไม
ก็ไม่ใส่ก็ได้นี่ถ้าไม่กลัวสวย
เดินตะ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 
ก็ติดสวยไม่ใช่เหรอ
โถแม่ดูสิเราใส่ส้นสูงเรายังสูงแค่นี้ของใบเฟิร์นเลยถ้าเกิดเราไม่ใส่นะคะแม่คะ
ก็เด็กสมัยก่อน
ทำไมถึงได้เตี้ย
เตี้ยสั้น
เอ้ยใบเฟิร์นชิมนะคะใบเฟิร์น ลองดูสิรสชาติใช้ได้หรือยัง
เข้มไหมอย่างลูกเผื่อเผื่อหอยด้วยนะ
คืออย่าเพิ่งเค็มมากเผื่อหอยจะเค็มด้วย
เดี๋ยวจะทำให้กินให้ร้องจากเลยล่ะ
อืม จากว่าวาย
อร่อยอร่อย
นึกว่าจากว่าวายแม่ทำใหม่เถอะ
กระชายนะคะ คำว่าผัดฉ่าเนี่ยก็ต้องใส่เครื่องเยอะๆ
ค่ะ
อันนี้รู้ไหมอะไร
ไม่ทราบค่ะ
ขมิ้นขาว
อะไรคะแม่ขมิ้นขาว
โอ้ยตัวเองก็ไม่รู้จัก
จำไม่ได้เมื่อกี้นึกอยู่ กระชายขมิ้นขาวใบมะกรูด
หอยขนาดลวกแล้วเห็นไหม ก็เหลือกระจ้อย
นี่หอยก็สุกมาประมาณนึงแล้ว
ใช่ใส่พริก
อ๋อ ค่ะ
ใส่พริกไทยอ่อน
พริกไทย
ใบมะกรูดเราใส่แล้ว
ใส่ไปหมดแล้ว
โอเคชิมเลย เอาลูกเอา
พี่อยากชิมมากแล้วน้ำลายพี่จะไหล
เอาเฟิร์นเอาเลยลูก
ผักแต่หอยสังเกต
หอยทุกตัวสุกหอยทุกตัวสุกลูก
หอย โอ้
ใจร้ายเนาะ
<laughs> อยากได้ยินเสียงก่อน
อยากได้ยินลุ้นนะเนี่ย แค่เอาไปก็อืมนะ
โอเคไหมลูก
อร่อยแล้ว
แม่จะดับไฟแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่ะตักสวยๆอ่าตักสวยๆอย่าให้ขอบจานเลอะเทอะ <coughs> เอาเลย
ว้ายเลอะแล้ว
อ่า
เดี๋ยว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 แม่เช็ดปากให้หน่อย ดาราก็เงี้ยคดข้าวคดแกงอะไรไม่ค่อยจะเป็นกับเขาหรอก
โอ้น้องเขายังเด็กอยู่ค่ะแม่คะ
เด็กก็ต้องหัดตั้งแต่เดินต่อแต่แล้ว
นอนต่อแต่ตื่นมาตักข้าวเลย
ใช่เอา
อ่า อ่าเนี่ยของใบเฟิร์น
ลูกผู้หญิงเขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวัก
นี่ อ่า ถือซะว่าเราทำเอง
สามีรักจนตายจำเอาไว้
อีกนานอ่ะลองดูลองดูใบเฟิร์นทานกับข้าวเลย
ทานกับข้าวเลยลูก
ค่ะ เลือกแต่หอยนะที่สังเกต
ใช่ <laughs> เครื่องเยอะมาก
ผักหนูไม่ทานใช่ไหม ผักหนูไม่ทานใช่ไหมคะ
เผ็ดไหม
เผ็ดค่ะ
เผ็ดจริงเปล่า เมื่อกี้แม่
เผ็ดตั้งแต่ชิมเปล่า
เผ็ดสิคะ
ทานกับข้าวไม่น่าเผ็ด
หลายเสียงนะหนูอ่ะ
ๆพี่ค่ะ
พี่ด้วย
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้ทำเฉาก๊วยขายเหรอครับ
ถูกต้องครับเฉาก๊วย
วันก่อนไปตลาดเห็นมีเฉาก๊วยอาไทยกลมกิ๊กอะ
จริงป่ะ
เฉาก๊วยนินมณี
ถุงละกี่บาท
ถุงละสิบห้าบาทครับ โอ้ถุงใหญ่
ทำไมทำเฉาก๊วยขายอะเพราะอะไร
เพราะว่าบรรยากาศช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนครับผมเลยทำเฉาก๊วย
ถ้าหน้าหนาวก็เลิกขายอย่างเงี้ยเหรอ
ขายโจ๊ก นินมณีนี่ก็คือนินนี่ก็คือสีดำ
ม
มณีนี่ก็คือเพชรพลอยเพชรพลอยสีดำนี่มันกินได้
มาแล้ว
เชิญเลยครับ
ไม่สนใจแล้วไม่สนใจแล้ว
นี่มันนี่
นี่นี่เมื่อกี้คุณแม่ทำอะไรให้ทาน
หอยหลอดผัดชาค่ะ
เดี๋ยวคุยเรื่องหนังกันนิดนึง Love Summer
At the Lawn on the Beach
on the Beach ฉายวันที่
หกตุลาคมนี้ค่ะ
หกตุลานะเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
เป็นหนังเอ่อ comedy ค่ะ เป็นเรื่องราวความรักมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทางจากกรุงเทพถึงภูเก็ต
แล้วใครเล่นบ้างพี่อยากรู้ใครเล่นกับหนู
ก็เรื่องนี้ก็มีพี่พี่ออยธนา
ออยธนา
พี่บอมธนาด้วย แล้วก็พี่ทัน
ออยก็ธนาบอมก็ธนา
ใช่ของธนา
เหรอครับ
ผู้หญิงคนเดียวผู้หญิงคนเดียว
มีอีกคนนึงค่ะ
ใคร
เป็นเป็นนางนางเอก เอ วี เลยฮอตมากเซ็กซี่มาก
โอ้โหพี่แก้วชอบเลย
เดี๋ยวนางเอก เอ วี ที่ว่านี่เป็นชาวญี่ปุ่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นคนญี่ปุ่น
มาเล่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นางเอก เอ วี ชื่ออะไรนะคะนางเอก
ชื่อชื่อยูอิค่ะยูอิทัตสึมิแล้วก็ยังมีพระเอกอีกหนึ่งคนคือธันวาสุริยจักรค่ะ
สุดท้ายไปถึงภูเก็ตหรือเปล่าเอางี้ดีกว่า
ต้องไปลุ้นดีกว่า
ถูกต้องงี้ถูกต้อง
เก๊กเก๊ก โอ้โห งานนี่งานเก่าเก็บนี่งานเก่า
มันเก่ามาก
เก่ามาก
งานมันเก่ามาก
เก่าเก็บ
งานมันเก่ามาก
ไป
ไปเจอเพื่อนเก่าเลยเดี๋ยวไปแนะนำ
มาเจอที่ดีกว่า
พาเพื่อนมาเลยเหรอ
พาเพื่อนมา
พามาเลยไปด้วยกัน
พาเพื่อนมาสมศรีสมศรี สมศรีสมศรีสมศรีมานี่สมศรี อ่านี่ยุคโบราณเลยยุคโบราณนี่ครับชื่อสมศรี
แต่งตัวเก่าเลย
เก่าเลย
โทษนะอุ้ยจะดูยังสาวอยู่เลยอุ้ยนี่จะโดนตัวอุ้ยอุ้ย
อย่าอย่าโดนอย่าอย่าหวงเนื้อหวงตัว
แต่งตัวเข้ากันแต่งตัวเข้ากันแต่งตัวเข้ากัน
ชื่อคุณอะไรครับชื่ออะไร
วิไลวัน
วิไลวันนามสกุลอะไรฮะ
ลือวิเศษไพบูลย์เหมือนลูกอะค่ะ
อ๋อ เดี๋ยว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 
หนูนี่
เอานี่คุณวิไลวันเอาเป็นแม่น้องใบเฟิร์นเหรอฮะอุ้ยตายแล้วดูยังสาวจะไปลูกหน้าแก่ขนาดนี้ คุณแม่มีลูกกี่คนเนี่ยคุณแม่ลูกกี่คน
มีสองคนคนนี้คนโตแล้ว
นี่คนโตเหรอ
น้องชายอายุสิบห้าอีกคนค่ะ
อ๋อนี่เป็นนี้ทำทำงานอะไรฮะคุณแม่ฮะ
รับราชการตำแหน่งนักสังคมสงเคราะห์ค่ะ
วันแต่วันนี้คุณแม่อุตส่าห์มานะเซอร์ไพรส์นะนี่
ไม่เซอร์ไพรส์เมื่อไหร่
เป็นงานแรก
ใส่ชุดนี้ด้วย
ชุดด้วย
ใส่ชุด
ไม่ไม่แม่ใส่แม่ใส่ชุดนี้ไปทำงาน
ชุดนี้เลย
พักกันทั้งซอยเลย
เป็นห่วงลูกสาวมากเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ดูแลยังไงบ้างเรื่องนี้
ก็ส่วนใหญ่พอเราเจอเคสอะไรที่มันอยู่ในด้านมืดเราจะมาเล่าให้เขาฟัง
เช่นเช่นอะไร
ชอบเอาเรื่องที่แบบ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 คนติดยาเด็กโดนข่มขืนหรือว่ารถตู้ลักพาตัวมาเล่าให้คนฟังแล้วชอบเล่าตอนกินข้าว
เคสที่แบบหนูจำได้แม่นที่สุดเลยคืออะไร
โอ้คุณ
อะไรภัยรถตู้เนี่ยภัยรถตู้เป็นไงภัยรถตู้
คุณแม่ก็ชอบชอบเล่าให้ฟังว่ามันจะมีสมัยที่รถตู้คันฟิล์มดำๆแล้วชอบขับรถมาจับเด็กแล้วก็แบบเล่าให้หนูฟังบ่อยมากหนูก็เริ่มหลอนหลอนหลอนแล้วก็แล้วก็ลืมไปละแล้ววันหนึ่งไปหาแม่ที่ที่ทำงานแล้วก็หนูนั่งรถเมล์ไปลงป้ายรถเมล์สักพักนึงอ่ะก็มีรถตู้สีดำอ่ะมืดสนิทเลยขับพุ่งมาจอดข้างๆหนูวิ่งสุดชีวิตเลยวิ่งไม่คิดอะไรเลย
ฟิล์ม
คนขับก็งงไอ้คนขับจอดเอาอีกแล้ววิ่ง
วิ่งเลยสักพักหนึ่งก็มีคนเดินลงมาจ่ายตังค์ปกติเขาก็ขับหนูวิ่งไปแอบอยู่บนสะพานลอยลุ้นแบบกลัวมากจับจับคนไม่ทันจับคนไม่ทันหรอกคนวิ่ง
โอ้แต่คุณแม่ก็เป็นห่วงลูกนะเอาเรื่องของภัยสังคมภัยสังคมตอนนี้ที่ที่แบบมันน่าอันตรายที่สุดเด็กๆควรจะระวังคือเรื่องอะไรคุณแม่
ตอนนี้ยาเสพติดอะค่ะ
อ๋อเรื่องยาเสพติด
เด็กๆติดยาเสพติดกันเยอะเหรอตอนนี้
เยอะเยอะมากเลยค่ะแล้วก็เราพยายามเข้าตามสถานที่ตามโรงเรียนเพื่อให้แบบไม่มีการจับกุมให้แบบสมัครใจอย่างนี้ค่ะมารักษาอย่างนี้ค่ะ
เอ้คุณแม่เดี๋ยวก่อนนะแล้วเรื่องภัยยาเสพติดเนี่ยบางทีมันมันเราจะป้องกันยังไงสำหรับเด็กๆอย่างคุณพ่อคุณแม่ที่ดูรายการอยู่อย่างเงี้ยอืมเราจะสามารถป้องกันได้ยังไงฮะ
ส่วนใหญ่ก็ต้องเริ่มตั้งแต่วัยเด็กอะค่ะเราจะมาสอนเขาพอเขาโตแล้วเนี่ยเขา
ไม่มีประโยชน์
อาจจะไม่เชื่อแล้ว
เขาเขามีเพื่อนเขามีกลุ่มของเขาแล้วมันเป็นธรรมชาติที่ก็จะเชื่อเพื่อนมากกว่าครอบครัว
เพราะฉะนั้นต้องปลูกฝังเลยนะฮะตั้งแต่ตั้งแต่เขาเริ่มรู้ความนี่ก็สอนเขาเลยว่ายาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดี
ค่ะ
คุณแม่เข้มงวดแค่ไหนลูกนี่ต้องเกรดเท่าไหร่มีกำหนดไว้ไหมคุณแม่
ไม่ค่ะไม่แต่ว่าเราจะบอกเขาตลอดว่าหน้าที่ของเราไว้นี่คืออะไรอย่างสมมติถ้าเขาสอบได้คะแนนดีๆก็จะมาขอโน่นขอนี่เราก็จะถามว่า
มันใช่หน้าที่ของเธอไหม
<laughs>
ล็อกความร้อนส่วนตัว
วันนี้ก็เวลาหมดลงเช่นเคยนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คู่มืออาหารสามัญประจำบ้านที่ไม่ควรพลาด มาม่าซีเครตห้าสิบ สูตรเด็ดจากแม่ชาแห่งครอบครัวกลมกิ๊ก พบกันครั้งแรกในงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติ ห้าถึงสิบหก ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิติ์บริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัดรับประกันความอร่อย
ฮิวโก้หน้าคมผมยาวต้องตาหัวสาวต้องผมอาจจะงงว่าเข้ามาทำไมเพราะว่าเต้นที่บ้านเขาบ้าเขาเปล่านั่นเลยเต้นทำไม
เพราะมากนะแม่นะน้องพลน่ะ
เคยฟัง แผ่นก็มี
เพลงอะไรนะ
จำไม่ได้
คุณแต่งเพลงอะไรมีแต่งให้ภรรยาด้วยไหม
กอดหน่อยได้ไหม ด้วยคำว่าคิดถึง
ไอ้โทรศัพท์นี่ล่ะ
ก็เอาไว้โทรรายงานตัวกับภรรยา
นี่ถือว่าติดเมียไหม
ไม่ได้ติดครับ
กูว่าติดมากอะ
บทเพลงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับการรวมใจของคนไทยทั้งแผ่นดินนักดนตรีทุกเหล่าทัพข้าราชการประชาชนศิลปินดารานักร้อง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนร่วมบรรเลงและขับร้องในบทเพลงครองแผ่นดินโดยธรรม
เรา จะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข แห่งมหาชน ชาวสยาม